สวัสดีครับ มื้อนี้ได้ 3 วันแล้ว เอาลูกแพะออกมาทางนอก ให้หลานๆ จับโชว์เบิ่ง แข็งแรงแล้ว ซุมนี้มันได้ 3 วันแล้ว แล้วออกมาให้แม่กินอาหาร เลยให้มันมาออกกำลังกายทางนอกจักหน่อย นั่น ฮ้องแล้ว ฮ้องแล้ว <laughs> เพราะว่าตัวใช้แข็งแรงมันออกมา มันก็สิพักผ่อน สมองมันก็สิหยอกกัน
ถ้าร้องอย่าลืมปิดปากนะแม่
ได้ เพราะว่าช่วงนี้มันสามตัวนี่เป็นสามแม่สาว แล้วได้ลูกอันละตัวละตัว แต่ว่าก็ดีไปแนวหนึ่งครับ ถ้าได้ตัวลูกคนมันสิใหญ่ไว พอคาวดอกปุ๊บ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 ขึ้นแล้วดอก แต่ลูกแฝดเนี่ยมันอยากใหญ่ช้าจักหน่อยอยู่ ว่านมยากกินนมเนาะ ลูกโทนนี่มันสิใหญ่ไว โอ้ย แม่กินอาหารเถอะ จักหน่อยมันกินอิ่มแล้วมันจะมาให้นมลูกดอก เดี๋ยวนี้มันกำลังกินอาหาร บ่ทันหัวซา แต่ว่าพอเห็นลูกมันก็สิฮ้องคือเก่าล่ะ ฮ้องแวกแวกแวก ฮู้จักดีปานหยังลูกผู้ใดลูกผู้ใด ก็สิคือคนนี่ติ แต่ว่าหน้าแพะลูกมันมันคล้ายๆ กัน แต่ผมมันยังจำบ่ได้เนาะ หน้าสองตัวนี่มันหน้าตาคล้ายคลึงกัน ตอนคอแดงกันทั้งสองเนาะ แต่ว่าก็มีตำหนินิดนึง ตัวหนึ่งแดนหน้าจักหน่อย ตัวหนึ่งบ่แดน ตัวนั้นจำง่ายหั่น ลายหมีแพนด้า <laughs> ตัวแม่ แม่มันลาย มันเลยลายนำแม่มัน แต่พอ ครับ คอแดง เอาปล่อยละ ปล่อย ปล่อยเลยบัดนี้ ปล่อยเลย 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 ไปแล้วมัน ปล่อย ปล่อย ปล่อยไป มันเดินเล่นธรรมชาติมัน ปล่อยเดินเล่นเลย ถือว่าแข็งแรงแล้ว
เข้าไป เข้าไป เข้าไป
เหลืออีกหลายแม่อยู่ ที่สิคลอด นั่น นั่น ลูกมันฮู้จักแล้ว ภาษาเด็กเนาะ แล่นหาตัวนั้นตัวนี้ว่าแม่มัน แต่ว่าแม่จะมาเอิ้นเอาดอก มันต้องการนม
อันนี้ตัวเดียวตัวสอง
ถือว่าแข็งแรงแล้ว ปล่อยได้แล้ว แต่ว่าบ่ปล่อยออกคอก ปล่อยก็ปล่อยอยู่ในคอกที่เฮาล้อมไว้นี่ล่ะ คอกกินอาหารนี่ มื้อนี้ก็เอาอาหารมาหลายเติบ แต่ว่าก็ใบบ่หลายดอก แต่ว่ามันเป็นลำ ลำดีนะ เปียกมันฉีกกินดี เปียกออกดี แต่ว่าผมว่านี่ เป็นลำใหญ่ๆ นี่ มันกินได้หลายกว่าเปียกมันนี่แหละ ใบมันนี่แหละ เพราะว่าเปียกมันฉีกกินกาบเป็นกาบเป็นกาบแล้วเนาะ โอ้ย ปุ่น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  มือผมนี่ ปุ่นปุ่นปุ่น แป๊บเดียว ก็แจ๊กแซกแล้ว ขนาดลำใหญ่นะ ลำท่อแขน ท่อแขนนี่ละ ออกมาลำใหญ่เลย บ่ต้อง นี่มันฟันปั๊มหมดเลย ปั๊มแล้วก็เอาง่ามันตัดเคิ่ง ตัดเคิ่ง ซุมยาวโยนขึ้นรถ ซุมลำใหญ่มัน มาบ้านมีสีกินดอกบัดนี้ สีกควักคากควักคาก ลำหนึ่ง โอ้ย อิ่มเป็นโตพุ้นแล้วเนาะ ว่ามันลำใหญ่ ลำใหญ่ลำนี้นะ จังหน่อยกินอิ่มดี อิ่มไหม กินลำใหญ่ แต่เอาแต่ใบมันกินไปเรื่อยๆๆ หมดแล้ว ลำใหญ่เนี่ยมันสีก โอ้ย ลำหนึ่ง ลำหนึ่ง ตัวที่สีกได้เนาะ ตัวที่สีกหมด กินเป็นกาบเป็นกาบ ส่งเป็นตาแซ่บ เพราะว่ามันสิอิ่มโดนนะ มันเป็นกินเปียกมันเนาะ แล้วมันก็แหนดี สังเกตต้นไหนเป็นเอามัน เอาฟันที่มันสิแตกดอกกาบมันน่ะ มันบ่ติด บ่ติดลำ ต้นดำก็จริงอยู่ แต่ว่ามันบ่ติดลำ สีกควัก ควัก ควัก โอ้ แต่กินหลาย กินอิ่ม ไปกินไปแล้วแล้วก็หมดแล้ว ในลำใหญ่ๆ มาทาง มื้อหนึ่ง โอ้ย รุ่นทอคาต้อยแล้วผมฟันมา มันแหนบ่ได้ เฮ็ดจั่งใด แต่ค้อนตะปูละตี ค้อนตะปูตี ตีห่างๆ กัน ตี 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 บัดนี้มันแตกแล้ว มัน ว้าย บัดนี้มันสีกกินได้หมด มันแตกกาบหนึ่งแล้ว ตี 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 เรียงกัน เรียงกัน เป็นแถวไปนะ สีกกินแถวแรกเท่านั้นละ แถวสอง ว้าย บ่ยากนำมันบัดนี้ สีกควัก ควัก ควัก ว้าย ลำบักทอขาต้อยก็กินได้ แต่ว่าอันดับแรกต้องตี ตีเปียกมันแตกจักหน่อย พอมันสีกได้ เข้าไปมันสิแหนหยังเข้าไปนี่ มา แจ่วแพะ แจ่วแพะเฮาดีอีหลี ครับ ครับ เช้านี้ก็มาคุยสู่กันฟังนิดๆ หน่อยๆ อะเนาะ ครับ เพราะว่าแต่ละมื้อก็บ่มีหยังดอก งานเลี้ยงแพะนำกันก็มาอัปเดตแพะ คุยเรื่องการเป็นมาสู่กันฟัง พี่น้องมีหยังมาก็คุยมา ผมก็เบิ่งนำพี่น้องที่เฮ็ดคลิปนำกันแล้ว บ่มีหยัง แต่ละมื้อว่างๆ ก็เคลียร์หาผู้เลี้ยงแพะเลี้ยงแพะนำกันนั่นล่ะ ว่าผู้ใดสิลงเฮ็ดจั่งใดจั่งใดจั่งใด ไปจั่งใด ประสบการณ์เป็นใดก็คุยกันไป เห็นคอมเมนต์เพิ่นคำมาว่าแพะออกใหม่มาเฮ็ดจั่งใด ฉีดยาอิหยังว่าซั่นว่า อ้าว ผมว่าผมก็ฉีดตามในยูทูบที่เพิ่นบอกนั่นล่ะ ผมก็เปิดเบิ่งในยูทูบ เขาเจ้าก็บอกมา ผมก็เฮ็ดตามเขาเจ้าเฮ็ดนั่นละ บ่ยากดอก พี่น้องอยากสนใจว่าสิเฮ็ดจั่งใดก็เปิดยูทูบช่องที่เขาเจ้าประสบการณ์หลายกว่าเฮา เปิดเบิ่งแล้วก็ เฮาก็บอกอาการแล้ว พิมพ์ไปตามที่ว่าเฮาต้องการอยากถามเพิ่นนั่นแหละ ถามไปเพิ่นก็ มันสิขึ้นมาดอกหน้ายูทูบเฮา เลี้ยงแบบนั้นแบบนี้เพิ่นบอกหมดนั่นล่ะ ผู้เพิ่นเลี้ยงก่อน อย่างผมก็บ่ทันได้เก่งปานใดเนาะ ก็บ่กล้าอธิบายคักปานใด ก็ศึกษาคือกันครับพี่น้องนั่นล่ะ ครับ ครับ โอกาสนี้ก็บ่มีหยังดอก ก็ขอฝากพี่น้องอย่าลืมเด้อ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์สู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะ ครับ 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 อันนี้บ่มีหยัง ขอคำว่าสวัสดีครับ